สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนของดาเนาะจ้ามื้อนี้ครึ้มแดดครึ้มไอ้หนาวไหมพี่น้องเมื่อกี้น่ะนะดาเห็นแดดออกอุ้ยดีใจว่าสั่นเนี่ย แต่ว่าแป๊บเดียวแดดหายพี่น้องเหลือแต่ความหนาวหนาวเด้นี่ อ่าเบิ่งแต่ว่าท้องฟ้าก็ไอ จะว่าสดใสก็บ่แม่นเมฆหนาอยู่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ดาจะมาอัปเกรดเนาะจ้ะพี่น้องอัปเกรดไอ้ต้นผลไม้เนาะจ้ะที่ดาปลูกไว้ปีที่แล้วเนาะว่าอันปีนี้เป็นจังใดเนาะจ้ะ ดาก็อยู่สวนอ้อยตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของสวนอ้อยของดาเนาะจ้ะมีมีสวนอ้อยสองสวน <laughs> โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวดาพามาเบิ่งเนาะจ้ะว่าต้นไม้ของดาเป็นจังใดเนาะจ้า พี่น้องจ๋า นี่อันคือต้นเชอรี่เนาะจ้ะพี่น้องต้นเชอรี่อุ้ยแดดออกมาดีใจนะพี่น้อง <laughs> แดดออกก็ดีใจเนี่ยเมื่อกี้นั่นน่ะครึ้มหนาวหนาวพี่น้อง แดดออกแล้วก็ได้ความอบอุ่นจากแสงแดดเนาะจ้ะนี่ต้นเชอรี่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋ากำลังอัน แตกเนาะจ้ะเนาะกำลังแตกอ้อยเนาะเนี่ยพี่น้อง แล้วเนี่ย เป็นต้นท้อพี่น้องจ๋าต้นท้อ กำลังแตกใบคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยลูกท้อเนาะจ้ะปีที่แล้วค้ำคำแม่อันลูกท้อดาดกดกเนาะพี่น้อง มาซองเบิ่งมื้อใดก็อุ้ยเดี๋ยวมื้อหลังจะเฮ็ดวิดีโอว่าซั่นแม่ อันก็บ่เก็บกินจักเทื่อว่าค่าเฮ็ดวิดีโอแต่ว่าก็บ่มีเวลาเฮ็ดจักเทื่อ บัดถ้าอาทิตย์หนึงให้หลังพี่น้องมาเบิ่งนั่นน่ะเหลือแต่เปลือกอ้อยเนาะพี่น้อง <laughs> ไอสัตว์ป่ามากินเนาะจ้ะเหลือแต่เปลือกอ้อยเนาะนี่คือลูกท้อเนาะต้นท้อเนาะกำลังสิแตกคือกันพี่น้อง แต่ว่าอากาศหนาวพี่น้องจะเห็นว่าอันเพิ่นก็บ่แตกพร้อมกันปานใดเนาะจ้ะ อากาศปีนี้ไอ้ช่วงนี้ก็ยังหนาวหลายอยู่เนาะจ้ะ อันนี้ก็อัปเกรดเอ่อ นี่เป็นแอปเปิลเนาะจ้ะแอปเปิลไอ้ สี่สายพันธุ์เนาะจ้ะที่ดาซื้อมาปลูกปีที่แล้วเนาะ นี่แต่ละสายพันธุ์เพิ่นก็ยังมีป้ายติดอยู่เนาะจ้ะเนาะนี่สายพันธุ์แรกกับกิ่งนี่เนาะจ้ะ นี่คือสายพันธุ์แรก สายพันธุ์สอง Yellow Delicious นะคะ อันนี้ก็คือกิ่งนี่เนาะจ้ะเพิ่นเสียบมาอันสี่กิ่งอ้าวแดดไปอีกแล้วหนาวเด้อพี่น้องเด้อนี่ แล้วก็เนี่ยสายพันธุ์ที่สาม กระ Red Delicious นะคะอันนี้คือสีแดงเนาะจ้ะเนาะสีแดง แล้วก็สายพันธุ์ที่สี่ Winter Banana นะคะตัวเนี้ย Winter Banana เนาะ เนี่ยดาเอาอันเนาะจ้ามาเฮ็ดหัวเนาะพี่น้องจ้า ไอดาว่าจะอ้อมหัวผลไม้เนาะจ้าก็เลยอันดาคนเตี้ยแม่ต้องเอาตัวนี้มาละอันเพื่อจะให้เจ้าของสูงขึ้นจะได้ตอกหลักลงเนาะ อันต้นไอเชอรี่ต้นนี่บ่แน่ใจว่าจะรอดบ่เบิ่งข้างล่างก็ยังอัน ต้นสดๆอยู่แต่ว่าข้างบนเหี่ยวเนาะจ้ะ อันนี้ไอแบ็ก เอ่อทาเทเรนนะคะ เนี่ย นี่ก็เชอรี่เนาะจ้ะเนาะซื้อมาแพงได้ปีที่แล้วแต่ว่าต้นนี้บ่บ่แน่ใจว่าจะรอดแต่ว่าก็ดูแลไปเนาะจ้ะเพื่อเพิ่นรอด แล้ว เนี่ยก็เป็นแอปเปิลอีกต้นหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ กำลังแตกคือกันเนาะจ้ะเนี่ย อ้ายบ่แม่นว่าดาเว้าผิดจำผิดเด้นี่เนี่ยเป็นเชอรี่เนาะจ้ะเชอรี่คือกันเนาะที่ดาไอ้ปลูกปีที่แล้วเนาะ เบิ่งราคาซื้อมาพี่น้อง ปีที่แล้วราคายังถูกนะแต่ว่าปีนี้ราคาขึ้นประมาณต้นละเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเหรียญเนาะจ้ะ เนี่ยต้นนี้สมบูรณ์อยู่เนาะจ้ะเนาะเชอรี่ต้นนี้สมบูรณ์ แล้วก็ มาถึงเชอรี่อีกต้นหนึ่งเนาะจ้ะ เนี่ย ก็ต้นนี้ก็สมบูรณ์อยู่จ้ะสรุปแล้วเชอรี่ของดาน่ะน่าจะสมบูรณ์อยู่สามต้น อีกสองต้นบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะจ้ะ เนี่ยก็เป็นคนละสายพันธุ์กันเนาะ ต้นนี้บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดคือกันพี่น้อง เนี่ยเนาะจ้ะ อืดไปหาย <laughs> อันตัวหนังสือลบเนาะจ้ะเนาะกำลังแตกคือกันเนาะจ้ะ นี่ละจ้าคือไอ้จุดจุดข้างล่างเนาะจ้ะนี่เป็นส่วนข้างล่างละดาภาพไปรอเบิ่งข้างบนจ้ะพี่น้องจ้า พี่น้องจ้านี่คือต้นพลัมเนาะจ้ะ เบิ่งเพิ่นกำลังแตกพี่น้องต้นพลัมเนาะจ้ะดาจำบ่ได้ว่าพลัมพลัมต้นนี้สายพันธุ์ใดเนาะแต่ว่าดามัก sugar plum จ้ะแต่ว่าบ่แน่ใจว่าตัวเนี้ยมัน sugar plum บ่เนาะ อ่าดอก ต้นนี้สมบูรณ์พี่น้องต้นนี้สมบูรณ์เนาะจ้ะแตกดีแม่ หลังจากหนาวแล้วหนาวอีก เนี่ยแตกสนั่นเลยพี่น้อง แต่ว่าปีที่แล้วมีแมงอีหยังบุมากินเต็มดายังหาวิธีจำกัดอ่ากำจัดแมงชนิดนั้นบ่ได้เนาะจ้ะ อันที่แมงจีนูนน้อยพี่น้องมากินเต็มเลยแหม กินใบใบป่งยามใดก็มากินยามนั้น ต้นนี้บ่ค่อยสมบูรณ์พี่น้องต้นนี้เพราะว่าอันถูก ไอ้แพะของเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะมาหักโค่นลงนี่ไปเอาเงินจากเพื่อนบ้านคืนเลยแต่ว่าการ ไอ้มาติดมาปัวมารักษาเนาะจ้ะแต่ว่าคิดว่าคุณสานั่นน่ะเฮ็ดบ่ค่อยดีมั้งนี่ ก็เลยอันต้นบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะจ้ะเดี๋ยวดาไอ้ว่างๆมีเวลาดามา แก้ไขเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเนี่ยต้นนี้บ่ค่อยสมบูรณ์แต่ว่าก็ไข่ถือว่ารอดอยู่เนาะจ้ะ นี่ก็เป็นแอปเปิลเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะแอปเปิลก็กำลังอัน จะป่งเนาะจ้ะเนี่ย อ่า ต้นนี้ก็แอปเปิลคือกันพี่น้อง เนี่ยก็แอปเปิลคือกันเนาะจ้ะกำลังเริ่มเริ่มป่งเนาะจ้ะ แล้ว เนี่ยก็ Let's see what is it ต้นนี้ก็เป็นต้น ดาคิดว่าแอปเปิลคือกันจ้ะพี่น้องจ้ะต้นนี่ดาอัน แอปเปิลคือกันเนาะดาจำได้แล้วแต่ว่าต้องคิดซะก่อนเนาะจ้ะว่าต้นหยังเพราะว่าอันชื่อก็หายไปเลยเนาะ ต้นนี้ก็กำลังเริ่มป่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อ่าแต่ว่าสามต้นนี่เป็นต้นแพรเนาะจ้ะพี่น้อง ต้นแพรเนาะจ้ะ ต้นนี้ชื่อก็ยังยังอยู่เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยสามต้นนี่เป็นต้นแพร ก็เริ่มป่งคือกันพี่น้อง เนี่ย อากาศบ้านดายังหนาวหลายอยู่พี่น้องต้นนี้รู้สึกว่าแตกมาสมบูรณ์เนาะจ้ะบางต้นก็สมบูรณ์บางต้นก็บ่สมบูรณ์เนาะ ต้นนี้ก็ปีที่แล้วบ่ค่อยสมบูรณ์แต่ว่าก็ถือว่ารอดอยู่เนาะจ้ะ เนี่ยเบิ่งต้นเพิ่นแห้งๆแต่ว่าก็เบิ่งว่าการเจริญเติบโตของเพิ่นจะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะปีนี้ แดดออกมานี่ดีใจดีใจพี่น้อง แดดออกอีกแล้ว อากาศวันนี้ก็ยังถือว่าหนาวหลายอยู่สำหรับดาเนาะประมาณสิบสอง สิบสามองศาเนาะหนาวแม้แต่แดดออกก็ยังหนาวอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวดาก็จะเตรียมตัวไปทำงานแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะจังใดดาก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี มีให้เนาะจ้ะเนาะจังใดก็ฮักกันน้อยๆฮักกันดนๆเนาะจ้ะแล้วดาก็ขออวยพรให้ไอ เอฟ ซี ทุกคนมีแต่ความสุขเพื่อนที่เฮ็ดช่อง YouTube นำกันก็ขอ ให้ร่ำรวยเงินทองคลิปปังๆเนาะจ้ะเนาะจะได้มีรายได้กันทุกคนสำหรับมื้อนี้ค่ะ เลิฟๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ